สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่ามาทำงาน เมื่อคืนนี้ได้ถ่ายคลิปของน้ำใสไว้นะคะ น้ำใสก็ยังอยู่ปกตินะคะ เขาก็นอนเล่นนั่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะ แล้วน้องก็ดีอยู่นะคะ น้ำใสเมื่อคืนนี้กินอาหารเปียกได้นิดนึง ที่เขาไม่ยอมเคี้ยวอาหารเม็ดก็อาจจะเป็นว่าเขาเคี้ยวแล้วเขาอาจจะปวดเนาะ ปวดตรงกรามของเขา เขาสามารถกินน้ำได้นะคะ ก็ดีใจอยู่ว่าเขาจะไม่ได้ขาดน้ำนะคะ ร่างกายของเขา แม่ก็ถ่ายคลิปเขาไว้เมื่อคืน เขากินน้ำเสร็จเขาก็ไปนอนบนกรงของพวกเศรษฐีมั่งมีศรีสุขเจ้านางนะคะ กรงตรงนั้นนะคะ เขาก็ไปนอน ขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาน้ำใสมานะคะ ตอนนี้ก็แม่ก็กระวนกระวายอยากกลับบ้านนะคะ อยากกลับบ้านเร็วๆ อยากได้พาเขาไปพบหมอเร็วๆนะคะ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ เป็นบรรยากาศเมื่อคืน เช้ามาเขาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็นั่งเล่นอยู่กับแม่เฟื่องนะคะ นั่งเล่นอยู่กับแม่เฟื่อง ถ้าไปหาหมอ หมอก็จะบอกนะคะว่าเขาเป็นอะไร เนี่ยค่ะ เรื่องเจ็บป่วยของเขาเนี่ย เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าน้องตัวไหนจะป่วยเป็นอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ไม่อาจรู้ได้เลยนะคะ บางทีเราก็ตั้งตัวแทบไม่ทันนะคะ นี่น้องสลิดนะคะ น้องสลิด ทุกคนก็กินอิ่มแล้วก็แต่งตัวนะคะ แม่เฟื่อง วันนี้ก็ได้แม่ดำ วันนี้ได้เอาเสือน้อยนะคะ ได้เอาเสือน้อยทดลองเข้าไปอยู่กับพี่ๆในกรงนะคะ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกันนะคะ ก็ปรากฏว่าเสือน้อยร่าเริงมากนะคะ เสือน้อยร่าเริงมาก พอได้เข้าไปอยู่กับพี่ๆ ก็ร่าเริงกระโดดโลดเต้น ไม่กลัวใครเลยนะคะ ไม่กลัวใครเลย หยอกคนนั้นหยอกคนนี้ ได้อยู่ที่กว้างนะคะ ได้อยู่ที่กว้างไม่ต้องอยู่แคบๆนะคะ เขาก็คงจะสบายตัวขึ้นนะคะ หยอกกันกับพี่ๆ ไม่ได้กลัวใครเลยนะคะ ดูน้องดูดีขึ้นเยอะนะคะ ดูดีกว่าวันแรกๆที่มา แล้วก็รู้สึกว่าเขาสดชื่นร่าเริงขึ้นนะคะ ก็ไปทำวัคซีนมาแล้วเข็มแรกนะคะ โดยที่ท่าน FC ท่านเมตตามานะคะ เหลือเข็ม 2 กับเข็ม 3 นะคะ ก็ดีใจนะคะที่เขาเข้ากับพี่ๆได้แล้วก็ พี่ๆก็ไม่ทำน้องอยู่แล้วค่ะเพราะว่าดูมันคนละไซส์กันเลยนะคะ เด็กก็คือเด็กนะคะพวกโตๆแล้วเขาคงจะไม่รังแกเด็กนะคะ นั่นนะคะเห็นไหมคะเขาร่าเริงแข็งแรงกระโดดโลดเต้น อยู่กับพี่ๆอาจจะตื่นเต้นที่ว่าฉันได้อยู่บริเวณกว้างกรงกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ เขาอยู่กับพี่ๆของเขานะคะชีวิตใหม่ของเขานะคะไม่ต้องโดดเดี่ยวไม่ต้อง โดนหมากัดตายเหมือนพี่น้องของเขานะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงดังแทรกซ้อนเข้ามาบ้างนะคะเพราะว่านกอยู่ที่โรงเรียนสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ